โภคและเลี้ยงอาหารแก่เด็กนักเรียน ณ ศูนย์
มือลง
อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก่อนทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมกันอย่าง ขอทุกสิ่งจงสำเร็จผลตามพระหฤทัย
ภูธรจังหวัดลพบุรีซึ่งมีมอบทุนทรัพย์ด้วยใช่ไหมคะ เลยนะคะ รายงานของผู้ที่มอบสิ่งของนั้นก็มีรายงานค่าเพื่อนำไปรายงานต่อหน่วยเหนือ ซึ่งแน่นอนว่า
ท่านเทศมนตรีนะครับร่วมบริจาคน้ำดื่มแล้วก็
ตอนนี้การท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าบูม บูมตรงไหนใกล้ปีใหม่ การท่องเที่ยวได้ที่ การท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดลพบุรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะจัดการแข่งขันตามรอยค่ะ สนามไปได้เลย พื้นที่น่าพักผ่อนมาก ในสำคัญที่จะมอบให้กับจิตอาสาที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญ ค่ะ ต่อไปเป็นนะคะสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำนักงานประมงจังหวัดลพบุรีนะคะ
ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีนะครับก็มอบเงินสดเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ